เขาบอกว่าเธออ่ะเป็นคนที่น่ารักนะ ทำตัวน่ารักบ่อยๆ มันก็ดูทำให้ฉันรู้สึกว่าแอบชอบ แอบสนใจ เธอในเวอร์ชั่นนี้มันทำให้ฉันรู้สึกว่ามันน่ามอง แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าโกหก เพราะว่าฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคนที่โกหกเท่าไหร่ แล้วก็เวลาฉันถามว่าอยากให้ให้อยู่ด้วยไหมเนี่ยก็ช่วยบอกความจริง จริงๆไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องมาทำเนียนหรือแอบก็ได้บอกมาเลยอยากให้อยู่หรือไม่อยากให้อยู่ เพราะฉันก็เป็นคนชอบคนตรงไปตรงมา คือครั้งหนึ่งอ่ะฉันก็เคยแสดงออกว่าเออไม่ทำตามความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบเลือกเธอไม่ได้เลยไม่ใส่ใจหรือไม่ไม่ทำให้เธอรู้สึก มันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าเอ้ยเราจริงๆเราควรจะแสดงออกถึงความรู้สึกที่เราต้องการทำในสิ่งที่เราอยากทำถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันผิดอะไรจนเกินไปเนาะ ฉันเคยคิดว่าเราอาจจะไม่เหมาะสมกันแต่มันก็เป็นแค่ความคิดช่วงหนึ่งตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเออไม่เหมาะสมก็ทำให้มันเหมาะสมสิ ก็แค่ทำตัวเองให้ดีขึ้นเธอทำให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะ แล้วก็หัวใจฉันก็ไม่ว่างแล้วเพราะว่ามีเธออยู่ในนั้นน่ะแล้วก็หวังว่าหัวใจเธอจะไม่ว่างเพราะมีฉันอยู่ในนั้นเหมือนกัน หวังว่าเธอจะคิดตรงกันกับฉันที่ผ่านมาเนี่ยฉันรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจฉันได้เหมือนเธอเลยเธอเป็นคนน่ารักสำหรับฉันนะ และเธอก็เป็นสิ่งที่ดีที่ฉันรู้สึกว่าการเอ่อสิ่งที่เราเจอกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ฉันได้เจอเธอมันคือสิ่งสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ขอโทษนะที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอเสียใจจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีกแล้วฉันคิดอะไรได้หลายๆอย่าง มันไม่มีใครเหมือนเธออ่ะมันต้องเป็นแค่เธอคนเดียวเท่านั้นน่ะ คนอื่นมันมันก็ไม่ใช่เธออ่ะ แล้วก็สิ่งที่ฉันอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอรู้ไหมว่าฉันน่ะรักเธอมากไม่รู้ว่าเธอจะเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาฉันเองก็ไม่ได้ค่อยได้พูดหรอกไม่ค่อยได้แสดงออกก็ต้องยอมรับว่าคนเรามันสามารถตกหลุมรักคนเดิมคนเดิมซ้ำๆได้หลายรอบอะเนาะ จนฉันก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นจากบ่อบ่อหรือหลุมนี้ได้ยังไงแล้วอะเพราะฉะนั้นฉันก็เลยรู้สึกว่าพอละอยู่ที่คนนี้ดีกว่า เพราะยังไงก็ตกหลุมรักคนคนเดิมอยู่ดี ถ้าฉันทำให้เธอเสียใจหรือว่าทำให้เธอผิดหวัง หรือว่าเรางอนกันทะเลาะกันมีปัญหากันเรามาดีกันนะ เออฉันเองเนี่ยอยากจะบอกเธอว่าฉันอะอยากกอดเธอแน่นๆแล้วก็อยากจูบเธอด้วยคือแบบมันเป็นการแสดงออกความรักของฉันนั่นแหละ ฉันน่ะรักเธอมากกว่าที่เธอรู้ซะอีก ถึงจะไม่ได้บอกหรือไม่ได้แสดงออกไปแล้วก็อย่าคิดว่าฉันมีแฟนนะฉันไม่ได้มีใครหรือเธออยากเป็นแฟนฉันล่ะ อย่าเพิ่ง move on นะเพราะฉันก็ไม่ได้ move on ไปไหนเลยรู้สึกว่าจะ move on เป็นวงกลมกับเธอเนี่ยแหละ เธอยังเป็นคนเดียวที่ฉันรู้สึกว่ามันต้องเป็นเธอมันไม่มีใครเหมือนเธอหรอกหาไม่ได้ง่ายๆนะคนแบบเธอเนี่ยเมื่อเจอแล้วก็ไม่อยากปล่อยมืออยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆชอบนะฉันชอบรอยยิ้มชอบแววตาชอบความเป็นเธออะ